ทุกคนครับดูคนข้างบ้านครับโลภไหมครับ ขยับที่ อยากสอบถามผู้นำชุมชนต้องทำยังไงกับคนล้ำที่เส้นเข้ามาในพื้นที่เรา แล้วต้องทำอย่างนี้ แบบไม่อาย เอาต้นไม้ข้างบ้านไปขายเฉย แบบไม่ใยดีคนพื้นที่หรือว่าในบ้านเราเลย แบบเราไม่อยากจะทะเลาะกัน แต่คนเขาไม่เกรงใจเรา FC ช่วยตอบคอมเมนต์นี้มาให้ผมได้รับรู้หน่อยเราต้องตอบโต้กับพวกคนประเภทนี้ยังไง พวกไม่มียางอายอยากได้ของคนอื่น แบบโลภๆอยากถามผู้นำชุมชนว่าต้องทำยังไงกับคนพวกนี้ ดูพวกมันมาขุดที่เราแบบไม่อาย อยากเอาต้นเม็กต้นนี้ไปขายเฉย แบบให้คนอื่นเขามาขุดไป วันนี้เลย
นี่ครับเห็นไหมครับ
อยากรู้ว่า
ขยับเอาที่เราไม่พอครับ
คนในตำบลชุมชนของบ้านดอนในโศก
ขายต้นเม็กก็ไม่บอกนะครับ คนข้างบ้าน
หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านจะช่วยวิเคราะห์ยังไงดี
นี่ครับ ขายคนอื่น ข้างบ้านเราพังหมดเลย
กับคนพวกนี้ อยากให้ผู้นำชุมชนเข้ามาตรวจสอบและดูแลหน่อยครับ ผมก็จะถ่ายรูปและบรรยายให้ฟังเป็นขั้นตอน เขาได้นำผู้รับเหมามาขุดเอาต้นเพกหรือว่าต้นเม็กบ้านภาษาบ้านเราว่าต้นเม็ก ไป แบบหน้าตาเฉย เราเข้าไปพูดกับคนที่มาขุดเขาบอกให้ไปคุยกัน กับคนที่จ้างวาน คนจ้างวานก็ไม่เห็นหน้าเขามา ถามมาพูดประชดเยาะเย้ยเราอีก ให้ดูครับ ผมถ่ายไปลักษณะการสูญเสียของเรามีอะไรบ้าง ล้ำเส้นไหมครับ โลภขยับเอาที่เอาทางยังไม่พอ ผมเห็นแล้วเลยไม่มีคำจะบรรยายไม่มีคำพูดได้แต่ว่าให้ผู้ใหญ่เข้ามาตรวจสอบและมาดูครับ ว่าจะทำยังไงดีดูบ้านตาน่าสงสารอย่างนี้ยังมีคน ยังโลภอยากขยับที่เข้ามาพื้นที่ของคนอื่น เป็นอย่างนี้เนาะเหตุเกิดบ้านดอนไฮโศกตำบลหนองดอนไฮโศกอำเภอหนอง FC ได้ดูคลิปนี้แล้วให้ตอบคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ ต้องทำยังไงกับคนพวกนี้